สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ วันนี้หนูก็จะพาพาพี่ๆมาทำ น้ำยาหยวกกล้วยนะคะ เอ่อน้ำยาหยวกกล้วยนี้ก็จะใส่พวกตีนไก่เนี่ยนะคะ พิเศษต้องใส่ตีนไก่นะคะ มันถึงจะอร่อย เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูวิธีการทำเลยค่ะไป นี่นะคะพี่ๆขั้นตอนแรก เราก็ต้องใส่น้ำมันนะคะรอน้ำมันให้เดือดแล้วก็เราก็ต้องใส่พริกแกงเข้าไปนะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่พริกแกงเข้าไปเลยนะคะ อันนี้คือเตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เครื่องเครื่องที่ตำเข้าไปก็จะมี เอ่อพริกแห้ง แล้วก็ข่าตะไคร้ แล้วก็ เอ่อหัวหอม แล้วก็มี อะไรหนูเรียกไม่ถูก กระเทียม แล้วก็พริกไทย นิดหน่อยพริกไทยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ทำเตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ คนกันเลยนะคะพี่ ต้องรอให้พริกแกงหอมแล้วก็เดือดนะคะ หนูก็จะใส่ตีนไก่เข้าไปนะคะ พริกแกงนี้ถ้าไม่รอให้มันเดือดไม่ได้นะคะ มันจะไม่หอมนะคะทุกคน เราก็จะขยับ หม้อนะคะ เพราะว่า มันเป๋นะคะ เราว่าแม่ขยับเป๋นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาตีนไก่ก่อนนะคะ พี่เราก็จะใส่ตีนไก่เข้าไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ต้องคนให้เครื่องเข้ากับตีนไก่นะคะ มันจะแบบดับคาวได้นะคะ ตีนไก่มันคาวเราก็ต้องแบบเอามาคลุกกับเครื่องให้มันหายคาวนะทุกคน โอ้ อืม มันจะคว่ำ เดี๋ยวทำหม้อให้ดีก่อนนะคะทุกคน ต้องรอให้มันเดือดก่อนนะคะพี่ๆ นะคะพี่ๆหนูก็เตรียมหยวกกล้วยมาแล้วนะคะหยวกกล้วยนี่คือเราต้องคลุกกับล้างล้างคลุกกับเอ่อขมิ้นกับเกลือนะคะ มันหยวกกล้วยมันถึงจะนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหยวกกล้วยเนี้ยนำไปใส่ในหม้อกันเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่พอเราใส่หมดเราก็ต้องคนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะคนเลยนะคะ ต้องคลุกให้มันเข้ากันเลยนะคะ มันแบบ ถึงจะเข้าเครื่องนะคะพี่ๆ ถ้าเราคลุกให้มันเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเติมน้ำเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเข้ากันนะคะ ต้องคนไปก่อน อ๋อ เราต้องเติม เติมแป้งเข้าไปก่อนนะคะ ก็จะเติมแป้งข้าวเจ้าเข้าไปเลยนะคะพี่ๆ อืม อืม ก็จะเพิ่มอรรถรสไปอีกนะคะ <laughs> นี่ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปเลยนะพี่ๆ ใส่แบบให้ประมาณ เลยครึ่งหม้อนะคะ ปิดฝาก่อนนะคะ พี่รอให้มันเดือดๆแล้วก็เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ตอนนี้หนูก็ว่างนะคะ พี่ๆก็รออ่าแกงเดือดนะคะ เราก็จะมาให้พี่ๆดูมะเขือพวงข้างบ้านหนูนะคะ ที่แม่ปลูก นี่ดูลูกนะคะ ดูลูกมัน มะเขือพวงราคาตอนนี้เป็นไงก็ไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เก็บมาสักพักแล้วนะคะ นี่ กระเจี๊ยบ นี่ อันนี้ก็เป็นดอก ดอกของมะเขือนะคะ ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็กินไม่หมดนะคะ <laughs> มีอีกไร่นะคะ มัน เดี๋ยวถ้าว่างๆก็หนูจะพาพี่ๆไปไปดูไร่มะเขือนะคะ แล้วก็ไปดูการเก็บมะเขือ การคัดมะเขือมันต้องทำยังไง ใส่ เอาใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อัดใส่ถุงนะคะ มันต้องอัดยังไงอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าหนูก็เคยทำมานะ ก็เลยจะแบบทำให้พี่ๆดูนะคะ ว่ามันต้องทำยังไงอืมหนูเนี่ยก็จะมาบอกพี่ๆนะคะว่าทำไมหนูถึงไม่ได้ทำคลิปลงบ่อยๆ ก็เพราะว่าเอ่อหนูติดเรียนนะคะ หนูต้องไปเรียนก็เลยไม่ค่อยมีเวลา แต่ถ้าแบบมีเวลาตอนไหนหนูก็จะถ่ายให้พี่ๆดูนะคะ แต่แบบช่วงนี้คือหนูไม่มีเวลาจริงๆเลยนะคะ แต่ก็วอนพี่ๆที่แบบเข้ามาดูหนู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพราะว่าอยากได้กำลังใจเพิ่มขึ้น ระหว่างระหว่างรอแกงเดือดนะคะ หนูก็จะพาพี่ๆเอ่อดูสวนหลังบ้านหนูนะคะว่าหนูปลูกอะไรไปบ้าง แต่หนูก็เคยลงไปแล้วนะคะ แต่คลิปนี้ก็จะว่างๆนะคะ ก็จะพาพี่ๆเอ่อไปดูเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง มาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรแล้วค่ะพี่ๆต้นแรกที่หนูจะพาพี่ๆไปดูก็คือ ต้นขนุนนะคะ ลูกมันก็ใหญ่แล้วนะ เนี่ย ลูกใหญ่มาก ไม่รู้ว่ามันจะสุกวันไหนนะคะ แล้วก็จะตกวันไหนก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ลูกมันใหญ่มาก นี่นะคะพี่ๆ อันนี้ก็คืออีกต้นที่แม่ปลูกไว้นะคะ ต้นนี้ขึ้นสวยนะคะ ต้นนี้ก็ไอ้ต้นที่มีลูกเนี่ยก็คือนานแล้วนะคะ ตั้งแต่หนูยังไม่ได้ขึ้นมาอ่า อยู่ที่นี่เลยนะคะ อยู่ตั้งแต่หนูเด็กๆอ่ะ อันนี้ต้นอ้อย หลังบ้านนี่คือแม่หนูปลูกไว้หมดเลยนะคะ นี่ มะละกอยังต้นเล็กอยู่นะคะ ไม่พันใส่พันอะไรไม่รู้นะคะ แบบมันงอมากงอเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ต้นขึ้นใกล้ๆ อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ ตอนนั้นหนูพูด เอ่อพูดติดขัดมาก อาการมันเป็นไงไม่รู้นะคะพูดติดขัดจัดๆเลย อันนี้ก็คืออ้อยนะคะ หนูหนูไม่รู้นะคะ พี่ๆช่วยบอกหน่อยนะคะว่าเออลำต้นสีดำเนี่ยอ้อยลำต้นสีดำมันชื่ออ้อยอะไรนะคะ ส่วนอ่าไอ้ต้นนั้นอ่ะมันเป็น ลำต้นสีเขียวค่ะพี่ๆเนี่ยสีเขียวอย่างเงี้ยเลย ใส่พันธุ์แบบไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันนะคะ เราอยู่บ้านๆนะก็จะแบบ ไม่ได้ปลูกเองด้วยนะคะพวกตำลึงนะมันขึ้นมาเองนะคะ มีต้นมะขาม อันนี้คือต้นมะระนะคะพี่ๆขึ้นใหญ่มาก ขึ้นทับต้นกระเจี๊ยบไปเลยนะคะ บอนบอน นี่บอนหอมต้นใหญ่ บอนหอมต้นนี้ต้นใหญ่นะคะพี่ๆนี่ ไอ้รอบนั้นหนูรีวิวต้นนั้นไปนะคะเล็กๆนู่นน่ะ อ่า อันนี้มันชื่อลูกอะไรอ๋อม่อนไข่ นี่แถวบ้านหนูเรียกต้นม่อนไข่นะคะ แบบ ลูกมันอะจะแบบเป็นสีเหลืองๆเวลาสุกนะคะแต่แบบตอนยังไม่สุกดิบๆมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ต้นใบกะเพรานะคะ อันนี้มะม่วงป่า อันนี้มะพร้าวหอม มีอีกเยอะไม่ได้เดินไปด้านนั้นนะคะพี่ๆ เดี๋ยว เราจะย้อนกลับไปดูแกงอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าระหว่างย้อนนะคะ ก็จะ รีวิวต้นไม้ไปเรื่อยๆนี่มันก็ เริ่มเราต้องมาถอนหญ้าหลังบ้านแล้วนะทุกคนเพราะว่าหญ้ามันก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะ อันนี้คือต้นหมากค่ะนี่แม่ปลูกเอาไว้ ต้นหมากเลี้ยงต้นเลยนะคะนี่ แล้วก็มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ นี่ต้นนี้หนูปลูกเองนะ ปลูกตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่เลยอันนี้โตแล้ว เริ่มโตแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวหนูก็จะได้กินลูกมันแล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่า ผักหวานนะคะ ต้นผักหวาน อันนี้ ต้นจำปาดะนะคะ นี่ข้างล่างมันข้างล่างมันอ่ะจะมีแบบ ขุดๆนะคะ ใบมันอ่ะจะไม่เหมือนขนุนนะคะ เวลาสัมผัสดูเนี่ยเราก็จะรู้เลยนะคะ ว่าเป็นใบจำปาดะนะคะ นี่อันนี้คือต้นมะปรางหรือเปล่านะคะ หนูไม่แน่ใจ ต้องลองทำแม่อีกรอบหนึ่ง นี่ อันนี้ต้นพู ใบพูนะคะ แม่ก็ปลูกเอาไว้โอ้โหยาวสูงมาก ก็มีอะไรอีกหลายอย่างมากมายในในสวนในไร่หนูเนี่ย แค่อยากพาพี่ๆมาดูเฉยๆนะคะ อันนี้คือ รอบนั้นที่หนูรีวิวไปก็คือต้นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอม เป็นมะพร้าวน้ำหอมแฝดนะคะ มันขึ้นมา มันสองแง่งเลยนะคะ แม่ก็เอามาปลูกเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่แฝดนะคะ ปลูกติดกันเฉยๆ นี่ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปเปิดดูแกงอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ๆหนูก็จะพาพี่ๆมาเปิดดูรอบแรกเลยนะคะ ว่ามันเดือดยัง อ้าว เปิดรอบแรกก็ยังไม่เดือดนะคะ เดี๋ยวขอคนสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ จะคนกันเลยค่ะ จะเอาให้ตีนไก่นุ่มเลยนะคะ โอเค หนูคนแล้วเดี๋ยวหนูก็จะปิดเลยนะคะ นี่ปิดเลยค่ะ โอเค รออีก รออีกสักพักรอให้มันเดือดนะคะ
บอกแม่นะ
นี่นะคะ หนู หนูจะมาปรุงให้พี่ๆดูนะคะ นี่คือเกลือใช่ไหมคะแม่ เกลือนี่เราก็จะใส่ชูรสด้วยนะ ปรุงแค่เกลือกับชูรสนะคะ เพราะว่าแม่ตอนใส่เครื่องแม่ปรุงมาแล้วนิดหนึ่ง ปรุงให้มันเข้ากันเลยนะคะ นี่เราก็จะใส่ ชูรสนะคะ <laughs> ชูรสคือเพิ่มความอร่อยนะคะพี่ๆ เนี่ยถ้าหนูคนเสร็จหนูก็จะตักฟองมันออกนะคะ ต้องรอให้คนเสร็จก่อนนะคะ เราก็ต้องตักฟองมันออกนะ นี่ฟองแบบอย่างนั้นนะคะ เราก็ต้องตักออกไปเลยนะคะ มันก็ยังไม่เดือดนะคะ แต่แม่ก็ปรุงรอก่อนแล้วเนาะ โอเค นี่ฟองก็ยังมีอยู่นะ ถ้าเราตักฟองเอ๊ะเอ๊ะฟองฟองออกแล้วนะคะ เราก็ใส่ ไม่ต้องใส่เราก็ต้องปิดฝาอีกรอบหนึ่งรอให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะชิมก่อนนะคะ ไม่มันเราต้องไปเอาช้อนชิมนะคะ นี่นะคะ พี่ๆเราก็จะเอาช้อนสำรองมาชิมนะคะ ชิมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ หนูว่ารสชาติ ก็พอดีแล้วนะคะ ถ้าพอดีแล้วเราก็ต้องตักฟองออกอีกรอบ แล้วก็ เบาแก๊สอีกหน่อยแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เราจะตักฟองออกอีกรอบนะคะ นี่ตักแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ อืม นี่เราตักเสร็จเราก็จะปิด ฝาอีกรอบหนึ่งค่ะ รอให้มันเดือดแล้วเราจะลองมาเปิดมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ามันเดือดเราก็จะ กินได้เลยนะคะ พี่ๆแกงมันก็ เดือดแล้วก็สุกแล้วนะคะ ตีนไก่ก็จะแบบนุ่มนิ่มมากเลยนะคะพี่ๆนุ่มแล้ว ตีนไก่ก็แบบนุ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะอ่า มันจะพาพี่ๆไปดู เอ้ยไปกินเลยนะคะ นี่นะคะ พี่ๆหนูก็จะอ่า จับใส่ หนูจะกินหนึ่งจับนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเอาแกงมาใส่ก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่ๆหนูก็จะแบบกินเลยนะคะ เขาเก็บตังค์ไว้นี่ก่อน โอ้ใส่พริกป่นก่อนนะคะ ถ้าเราแบบกินไม่เผ็ดนะ มันก็จะแบบไม่ได้อรรถรสนะคะ พี่ๆต้องเผ็ดๆนะคะ มันถึงจะอร่อยนะคะ ใส่ผักนิดหน่อย ขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะคะ พี่ๆมันก็จะลำบากหนูก็ หนูก็แบบ ไม่ไหวนะนะคะ มันแบบ ขาตั้งกล้องมัน ขาตั้งกล้องมันไม่มีมันก็ตั้งกล้องยากนะคะ พี่ๆ แบบ เกือบเกือบไม่ได้กินให้พี่ๆดูนะคะ หัวร้อนกับ เอ่อที่ตั้งนะคะมันไม่มีนะ มันก็ตั้งยาก หนูหนูไม่ถนัดกินมือข้างนี้เลยนะคะ ถนัดด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายอย่างเดียว จับเข้าก็ต้องด้านซ้ายนะคะ อืม ต้องกินกับ พริกด้วยนะคะ มันถึงจะอร่อย นี่นะคะพี่พี่ ตีนไก่ก็แบบ นุ่มมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็หนูขอตัว ลาลาก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปกินขนมจีนก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ